จากการรายงานข่าวของ Organization for Economic Cooperation and Development
พบปัญหาพลาสติกที่ใช้แล้วถูกทิ้งมากกว่า 3.2 ล้านตัน
มีการคำนวณว่าเฉลี่ยประมาณ 44.8 กิโลกรัม ต่อคนต่อปี
จะดีกว่าไหม ถ้าเราเลือกใช้พลาสติกที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งด้วยกระบวนการรีไซเคิล
เราจึงเลือกใช้พลาสติกที่ผ่านการรีไซเคิลจนกลายเป็น PCR Post Consumer Recycled Resin หรือเรียกว่าเม็ดพลาสติกรีไซเคิลที่ได้จากพลาสติกใช้แล้วของผู้บริโภค
เก็บรวบรวมพลาสติกใช้แล้วจากผู้บริโภค เข้าสู่การคัดแยกประเภทพลาสติกตามชนิด ตามสีและคุณภาพ จากนั้นล้างทำความสะอาดสิ่งสกปรกและกาวต่างๆ สู่ขั้นตอนการบดและแปรสภาพ จากพลาสติกนำไปลดเป็นชิ้นเล็กๆ และทำการหลอมขึ้นรูปจนกลายเป็นเม็ดพลาสติก PCR ที่พร้อมนำกลับมาใช้อีกครั้ง
และนี่คือผลิตภัณฑ์ของ Bestworld ไม่ว่าจะเป็น
ผลิตภัณฑ์ฟิล์มและถุงคลุมพาเลทคุณภาพ ตั้งแต่ฟิล์มหด PE ที่หดตัวเมื่อร้อน ฟิล์มยืดพันพาเลทช่วยป้องกันฝุ่นและความเสียหาย ถุงคลุมพาเลทปกป้องสินค้าจากฝุ่น ความชื้น และรอยขีดข่วน รวมถึงฟิล์มพิมพ์ PE ที่พิมพ์ข้อความ โปรโมชั่น หรือบาร์โค้ดได้ 1 ถึง 10 สี ตอบทุกความต้องการในการจัดส่งและโปรโมทสินค้า
และทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์จาก Bestworld ที่ทำจากเม็ดพลาสติกคุณภาพสูง พร้อมสร้างความมั่นใจในทุกขั้นตอนของการใช้งาน